สวัสดีครับ รีวิวนะ Avante Junior หนึ่งแปดศูนย์หนึ่งสี่นะครับ โอเค อ่า ตัวนี้ reproduct ไง reproduct นะครับ มาในรูปแบบโครง type two chassis นะฮะ งานเก่านะฮะ แต่ว่าบางอย่างก็ นั่นแหละ มัน reproduct ใช่ไหม มันก็จะมีอะไรบางอย่างที่เป็นของใหม่ ไม่ได้แบบรียันถุงเก่าอะไรเงี้ย จาระบีก็อันใหม่นะฮะ หลอดสีฟ้า วัสดุ type ทู เป็นโครง วี เอส เอ้ยไม่ใช่ เป็น เอ บี เอส ก็คือเหนียวในระดับหนึ่งนะฮะ นั่นแหละนะ มันก็ไม่มีอะไร งาน reproduct เลยเดี๋ยวเราจะแต่งแนว Body Avante Junior กันไหนๆมันก็ reproduct แล้วนะ อันนี้ก็เป็นโครง type ทู ซึ่งโครง type ทู มันไม่สามารถที่จะแต่งแบบปัจจุบันได้เนื่องจากว่าไม่มีช่องใส่ก้ามปูนะฮะ ช่องจะตันเลย ฉะนั้นโลที่มันจะใส่ได้ก็คือใส่ได้แค่ปีก วิ่งกับสนามปัจจุบันได้ไหมก็ได้ แต่อาจจะไม่ได้ชนะนะฮะ ประมาณนี้เนาะ ก็โอเค การประกอบโครง type ทู เคยทำใน mini four wheel Basic แล้วแต่ว่าจะทำอีกรอบก็ได้ แล้วก็เดี๋ยว Sticker Install and Paint นะฮะ อีกคลิปหนึ่งนะ นี่ก็จะเป็นล้อยาง slick ล้อใหญ่ยางนิ่มหน้ากว้างหลังแคบนะฮะ ล้อจะเป็นล้อแบบเก่า ล้อแบบรุ่นเก่าอะ Avante ต้องเป็นล้อลายหยดน้ำนี่นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันออกมาทุกเวอร์ชั่น ลายหยดน้ำหมุนตลอดนะฮะ เอ นี่ก็ชุดเฟืองให้ดูแล้วเมื่อกี้ นี่จะเป็นสติกเกอร์นะฮะ เนื่องจากว่ามันเป็นรหัสหนึ่งก็ไม่แน่ว่าอาจจะทำออกมาเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวเราก็ว่ากันอีกที ส่วนนี้ก็คู่มือการประกอบ คู่มือการประกอบ จะค่อนข้างเลียนแบบของเก่านะฮะ ใบเล็กๆนะฮะ มีโจทย์ทำสีตามดังนี้ เดี๋ยวไปลง detail ใน Install and Paint นะฮะ อันนี้ก็คู่มือการประกอบนะฮะ ตาไก่ของชุดเก่าจะเห็นว่ามันจะหักมุมด้านหนึ่ง ซึ่งไอหักมุมด้านนี้มันจะใส่ยังไง ก็จะใส่ตามมุมแบบนี้นะฮะ ก็นั่นแหละ เดี๋ยวลง detail โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปตัดชิ้นส่วนเตรียมประกอบกันก่อนนะครับ เอาละครับ แล้วก็มาเริ่มต่อกันเลยนะฮะ อันดับแรกก็ใส่ล้อปกติไปเลยนะ ตามนี้เลย จริงๆก็เคยประกอบแล้วสำหรับการประกอบโครง type ทู ในทางนี้เราก็จะเร่งเวลานะ ไม่ได้อธิบายเยอะมาก ก็ต่อไปเรื่อยๆ ใครชอบดูแบบเพลินๆก็ดูไปเลยนะฮะ ตามสบายนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ ต่อมานะฮะ เหมือนอะไรจะหายไปบางอย่างรู้สึกว่า อ๋อ เพลาขับ แป๊บนะ ผมเตรียมมาไม่ครบ อ่ะ เจอแล้ว ไอ้เพลาขับตัวหนาของ type ทู จะเป็นสเปคเดียวกับ Super เอฟ เอ็ม นะครับ ซึ่งจะมีความหนาประมาณ สอง มิลนะฮะ ก็คือใครหา พวกชุดเพลาขับของ Super เอฟ เอ็ม ใช้ตัว Avante Junior ที่ออกมานะฮะ ใช้ได้เหมือนกัน ใช้ได้ยันสะพานไฟเลยนะ มันใส่ได้นะครับ โอเค ก็ สวิตช์เชียร์ฮะ ถ้ามีการไอเกิดขึ้นต้องขออภัยด้วยพอดีแอดมินพอดีผมไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ นะ จริงๆ เสียงหายไปรอบแรกนะฮะ แล้วก็ เพิ่งจะเสียงเสียงเพิ่งเริ่มจะมีมานะ แต่ก็ยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ โอเค แอบใส่ยากเนี่ยสวิตช์เคลียร์ โอเคเข้าแล้ว ดึงออกบ่อยนี้น่าจะมีแตก โอเคครับ อ่ะสะพานไฟ ตัวนี้แต่งได้นะ แต่แบบว่าถ้าแต่งแล้วอะ ไม่ต้องหวังว่าจะใส่ก้ามปูหลังยังไงเลย เพราะว่ามันใส่ได้แค่ปีกข้างนะ ถ้าจะไปเล่น นะฮะ โอเค อ่ะ ตาไก่นะ ตาไก่มัน จะต้องใช้ตัว เหลี่ยมตรงเนี้ย ไว้ด้านนอกแบบนี้นะ แต่จริงๆมันจะไว้นอกไว้ในยังไงก็ได้แหละ เพราะว่ามันไม่ได้มีผลอะไรนะฮะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันไม่ทำเป็นวงกลมไปเลยเนาะ มันอาจจะมีปัญหาเรื่องที่ว่าเวลาแกะมันแกะยากก็ได้สมัยก่อน แต่ว่าเอาจริงๆแค่เอาตัวเพลาขับงัดนิดหน่อยก็ออกแล้ว โอเค อ่ะ เรื่องล้อ ใช้เหมือนเดิม แต่ล้อนี้ผมชอบนะ ล้อลายหยดน้ำอ่ะ คือมัน มันไม่ได้มีแบบมุมที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มุมแบบต้องมาหาระยะให้มันเท่ากันซ้ายขวา ก็คือแบบ คุณยัดยัดไปได้เลยนะ แต่ขอให้มันเป็นด้านตรงกัน เช่น สมมติว่าด้านหยดน้ำ มันเป็นลายแบบนี้ นะฮะ อาจจะต้องใส่อีกด้านหนึ่ง โอเค แล้วคุณก็เอาหยดน้ำเหมือนกัน ใส่แบบนี้ กดไปเลย อ่ะ ลายหยดน้ำความเหมือนกันแหละ ซ้ายขวา โอเค ต่อมา อันที่สองนะฮะ เสร็จ แล้ว นะครับ ใส่สะพานไอใส่ตัวล็อกฐานแล้วก็ที่เหลือก็ ใส่ roller เข้าไป อ่ะ ผมลืมใส่แหวนรอง อ่าส่วนตรงนี้นะฮะก็ ใส่โลเหมือนกันแต่ว่า ใส่โลที่ปีก ด้านข้างตรงนี้นะครับ โอเคก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะ ต่อมา body แปะสติกเกอร์นะฮะเดี๋ยวไปดูใน step อ่าใครอยากดู detail ละเอียด ไปดูอีกคลิปหนึ่งแปะไว้ท้ายคลิปนะฮะอันนี้ก็จะคลิปเป็นทำสีแปะสติกเกอร์เรียบร้อยเลยนะโอเคครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะฮะสำหรับบอดี้ Avante พร้อมทำสีนะฮะใครอยากดูวิธีการแปะสติกเกอร์นะครับ ก็สามารถไปดูได้ที่ ท้ายคลิปนะฮะจะมีไว้ให้นะฮะ โอเคประกบเข้ากันเลยนะฮะ บอดี้น่าจะเอาไปใช้แต่งได้หลายอันเลยน่าจะใส่ได้หลายอันเลย อันนี้ก็แต่งไม้ไทโทก็แต่งได้นะ แต่ว่าจะวิ่งได้หรือเปล่าไม่รู้สนามปัจจุบันนะฮะ โอเคครับ คลิปนี้มีความยาวเพียงเท่านี้นะฮะชอบถูกใจกดติดตามนะฮะ สนับสนุนการดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือสมัครสมาชิกก็ได้นะฮะ อยากได้รถทามิยาไทยหาซื้อจากไหนซื้อได้ที่ร้านไวรัส mini โฟร์ วีลนะฮะมีลิงก์เพจใต้คลิปตรงช่องคำอธิบายเนาะ ใครหรือว่าแนะตรง แนะนำผลิตภัณฑ์ด้านซ้ายล่างก็ได้นะฮะมีลิงก์ให้อยู่นะฮะ สนับสนุนการสามารถดูโฆษณาก็ได้นะฮะหรือจะสมัครสมาชิกก็ได้นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ